เอาเป็นตังสด เอาแก้วด้วย เอาแบบแก้ว
一个
โนโนแบบแก้วด้วย
อ่า
แก้วแก้วถือกลับไปด้วยป่ะ
เอาแก้วด้วยเอาแก้วน่ารัก
ไม่แก้วไหนครับ
ไม่เอารส
ชี้อะ
ต้องเป็นพริกเหรอวะ
อ่า 一个
เท่าไหร่
18กับ
เท่าไหร่
เออ อ่า 43ครับ
เอาตังค์
你好，往这边等一下，让他们点餐。
มาครับมาครับ
你好，这边需要什么？这边可以直接点餐。
อย่าขวางฉันอย่าขวางฉัน
เราไปกินร้านอื่นได้ไหมพวกชาเขียวที่มันเป็นไอติมอะ
ได้ได้ไอติมเป็นเลยเป็นแท่ง โนอย่าขวางฉัน ไป
149，请取餐。
เลขอะไรอ่ะ มีป่ะ
多少钱？多少钱？
150ป่ะ
这个多少钱？
เดี๋ยวเราก็รู้เองอะใส่แล้วใส่น้ำปลาให้แม่
อืม
ที่จะแตกเดี๋ยวอับอย่าดับ
เหรอ ก็ดีขวามือขวามือ
แต่แก้วมันสวยต้องเก็บแก้วไว้
想下来一下，往旁边稍等一下。
อาเฉลี่ย ไป
有冰淇淋，有清爽的奶茶、果茶、清爽柠檬茶、竹筒鲜茶的热饮都有。
อันนี้มันคือไอศครีม
有冰淇淋，有清爽的奶茶、果茶、清爽柠檬茶、竹筒鲜茶的
ไอศครีมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอ่ะ
พ่อรับให้หน่อยได้ไหมครับ
热饮可以了解一下。
ไม่พ่อถ่ายสิพ่อ
รับให้หน่อยแป๊บนึง
นะ
เอาอันนี้ออกก่อนจะถ่ายคู่
อ้าว ไม่เป็นไรยังไม่มาเขายังไม่มา เขายังไม่มา
有冰淇淋，有清爽的奶茶、果茶都有。
มันจะต้องใส่ คิตตี้เขามีคิตตี้อ่ะ
พ่อที่ถ่ายทำเลยพ่อไปถ่าย
อ้าววางมาก็ถ่ายอยู่แล้วไง
มาแล้ว เอาบัตรพ่อ
เอาบัตร
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
เหลืออีกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งขวด
หันหน้ามาใกล้ๆ
อ่ะโชว์หน่อย
หันหน้าคิตตี้ค่ะหันหน้า
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะมันต้องค่อยๆ ใจเย็นๆกับมันหน่อย
เหมือนในรูปไหม
อ่ะสรุปใครจะถือ
เอารับ
เชี่ย
อ่ะโชว์ในรูปดิ นู่นไม่เนโน
แป๊บนึง จะให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อีกละมามามา
ไม่โชว์ตามรูปอ่ะนู่นอ่ะ
รับนะ
มาครับ
เออ น้องอ่ะ
อ่ะ
ให้เหมือนมันโชว์ในรูปอ่ะ
ทำอะไรสักอย่าง
ไม่พี่ว่าจะถ่าย
อ่ะ ปล่อยดิ
มาเข้าไปเร็ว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 
พ่อ
ไม่รู้จะถ่ายไหน
อ่ะ
ไม่โนถ่ายเอง
你好，
จับไป
เดี๋ยวโนจัดการเอง
这边可以点餐，有冰淇淋，有清爽的奶茶、
เรียบร้อย
ลงไปได้แล้ว
果茶都有。